สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ขออภัยนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับ เมื่อวานนี้ก็ผมเองก็ไปรับการฉีดวัคซีน แอสตร้าเซเนกา เข็มแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เนื่องจากว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วย กลุ่มเสี่ยงที่ว่าก็คือเป็นบุคลากรทางการศึกษาใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นนโยบายอยู่แล้วนะว่าบุคลากรทางการศึกษานี่คือจะต้องได้รับการฉีดวัคซีน ก่อนเปิดภาคการศึกษา เพราะว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะ เพราะว่าอาจจะมีการสัมผัสใกล้ชิดกับ ผู้คนหลากหลายอะไรต่างๆเหล่านี้นะ แล้วก็เกรงว่าถ้าไม่ได้รับวัคซีนจะกลายเป็นผู้ที่แพร่กระจาย เชื้อไปยังกลุ่มผู้คนที่หลากหลายใช่ไหมครับ ก็เลยเป็นนโยบายว่าโอเค บุคลากรทางการศึกษาก็จะต้องไปรับวัคซีนให้เสร็จเรียบร้อยก่อนภาคการเปิดภาคการศึกษา ซึ่งก็จะเปิดภาคการศึกษาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือสัปดาห์หน้า ทีนี้แต่เดิมตอนแรกสุดเลยเนี่ย ผมจะขอเล่าแบบนี้ฮะว่าของผมเองเนี่ยก็คือได้รับคิวฉีดวัคซีน สิบสี่ มิถุนายนนะครับ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ผมเองจะต้องไปได้รับคิวฉีดวัคซีนเข็มแรกก็คือ แอสตร้าเซเนกา ก็ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็เป็นในกลุ่มของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่คือทางมหาวิทยาลัยจะเป็นคนที่จัดการให้หมดเสร็จสรรพหมดเลยนะอ่าก็วันพฤหัสเองน้องที่ประกันสังคมเขตหนึ่งก็โทรมา confirm ว่าโอเควันที่ สิบสี่ นี้นะ ก็เตรียมตัวมาฉีดวัคซีนนะครับ ก็เตรียมบัตรประชาชน อาจจะถือสำเนาบัตรประชาชนมาด้วยก็ได้ แล้วก็เอา ปากกามาด้วยเผื่อจะต้องมีเซ็นอะไรเอกสารต่างๆอ่ะโอเค ก็ผ่านไปวันพฤหัส ปรากฏวันศุกร์ตอนสักประมาณบ่ายๆก็โทรมาอีกแล้ว บอกว่าขอโทษทีครับพี่ ที่นัดกันว่าจะฉีดวัคซีนวันที่ สิบสี่ เนี่ยขอเลื่อนไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งหลังวันที่ ยี่สิบแปด มันก็เลยกลายเป็นข่าวคราวขึ้นมาใหญ่โตจำได้ใช่ไหมครับ เมื่อวันศุกร์ว่า เอ่อเรื่องของการเลื่อนการฉีดวัคซีนของกลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ทีนี้เนื่องจากว่าผมเองก็เสี่ยงหลายหลายหลายด้านน่ะก็เป็นทั้งบุคลากรทางการศึกษาอยู่ข้างๆมหาวิทยาลัยที่ผมสอนอยู่เนี่ยอยู่ข้างๆกับคลัสเตอร์ตลาดเทเวศ แล้วก็ ถูกเลื่อนอะไรต่างๆมาใช่ไหมครับมหาวิทยาลัยก็มีการบริหารจัดการที่ต้องบอกว่าดีมากเลย วันที่ สิบสี่ โดนเทใช่ไหมครับ สิบห้า ก็คือได้ รับการฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยเข็มแรกของ แอสตร้าเซเนกา ก็คืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงแหละก็ก็ได้รับการจัดสรรทุกอย่าง เอ่อก็มาฉีดกันที่มหาวิทยาลัยเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ก็มาจัดการฉีดให้กับบุคลากบุคลากรทางการศึกษา ก็มีแต่เพื่อนๆอาจารย์จากทุกคณะเลยนะครับ แล้วก็น้องๆจาก ฝ่ายต่างๆนะน้องๆที่เป็นสายสนับสนุนนะ จากฝ่ายต่างๆจากทุกคณะเลยก็เรียกว่ามาได้รับวัคซีนเข็มแรกบรรยากาศก็ ก็เป็นกันเองอ่ะเพราะฉีดในมหาวิทยาลัยก็เหมือนกับมาฉีดกันที่บ้านเราแบบนี้นะอ่ะทีนี้ พอ เริ่มต้นอันนี้ก็คือที่มาที่ไปใช่ไหมครับผมเองก็เลยได้รับวัคซีนเมื่อวานนี้สิบห้ามิถุนายนก็แปดโมงครึ่งอ่ะผมก็ตื่นเต้นมากอ่ะเจ็ดโมงผมก็ตื่นแล้วนะแปดโมงครึ่งผมก็ขับรถไปถึงมหาวิทยาลัยนะครับขับรถถึงมหาวิทยาลัยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เดินเล่นอยู่แป๊บหนึ่งอ่ะเพราะว่าผมมีงานต้องเคลียร์หน่อยๆนะผมก็ไปเดินเล่นเอาเอกสารไปเคลียร์อะไรต่างๆใช่ไหมแล้วก็สักประมาณแปดโมงสี่สิบผมก็เดินไปบริเวณที่เป็นจุดฉีดวัคซีนนะฮะก็ปรากฏว่า เขาก็ให้เซ็นเอกสารเออคือทุกอย่างเนี่ยเขาเตรียมมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยต้องบอกเลยว่าการบริหารจัดการ ดีมากนะเพราะว่าเอกสารทุกอย่างเนี่ยคือเนี่ยครับคุณผู้ชมดูนะแม้กระทั่งเอกสารก็คือเขาเตรียมพร้อมพิมพ์ทุกอย่างออกมาเห็นไหมครับเป็นชื่อของผมเสร็จสรรพเลยผมไปถึงผมก็ยินยอมฉีดวัคซีนแล้วก็ลงชื่อแค่นั้นเองแล้วก็ด้านบนก็จะมีแบบประเมินความเสี่ยงต่างๆอย่างเช่นว่าอายุสิบต่ำกว่าสิบแปดหรือเปล่าอายุเกินกว่าหกสิบหรือหรือเปล่า หรือว่าในระยะเเวลา ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเคยเข้าโรงพยาบาลไหมอะไรต่างๆหรือว่าเคยได้รับเชื้อโควิดมาก่อนหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะก็ประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นเจ็บป่วยเรื้อรังอะไรต่างๆอ่ะโอเคก็พอผ่านตรงจุดนี้เสร็จเรียบร้อย ลงชื่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินไปนั่งเล่นสักพักหนึ่งให้หายตื่นเต้นแต่บอกเลยว่ามันไม่ได้หายตื่นเต้นนะมันตื่นเต้นตลอดเวลาเลยนะมันตื่นเต้นตลอดเวลาเลยเอาโอเคก็นั่งพักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงแล้วก็วัดความดันอ่าโอเคในจุดตรงนี้นี่ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดอุณหภูมิแล้วก็วัดความดันอ่าไอ้ตรงวัดความดันเนี่ยทุกคนตื่นเต้นเหมือนกันหมดเลยของผมตอนแรกรอบแรกนี่ หนึ่งร้อยหกสิบกว่านะตัวล่างก็หนึ่งร้อยสิบนะเออซึ่งตัวบนความดันตัวบนเนี่ยเขาจะต้องไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ตัวล่างจะต้องไม่เกินหนึ่งร้อยสิบ ตัวล่างก็ ผมจำไม่ได้คือคืออยู่แถวๆประมาณ หนึ่งร้อยสิบนี่น่าจะเกินแล้วมั้งนะต้องต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบลงไปหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะเออผมก็เลยนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็วัดใหม่ก็ได้ตัวบนประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนิดๆอ่ะแล้วก็ตัวล่างก็ประมาณเก้าสิบนิดๆหรือตัวล่างประมาณเก้าสิบเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าตัวล่างถ้าหนึ่งร้อยสิบนี่คือถือว่าสูงแล้วนะเออโอเคก็ เอ่อวัดความดันอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยผ่านผมก็มานั่งคุยกับคุณหมอผมก็บอกคุณหมอบอกว่าผมเองเนี่ยหัวใจเต้นผิดจังหวะนะผมว่าทุกเช้าจะต้องกินยาลดความดันครึ่งเม็ดตอนเย็นก็กินครึ่งเม็ดอะไรต่างๆนะก็เพื่อเป็นการควบคุมให้หัวใจเต้นเป็นจังหวะแล้วก็ไม่เกิดลิ่มเลือดอะไรต่างๆคุณหมอก็ คุยกันแล้วก็คุณหมอก็บอกมาเลยมาเลยแล้วคุณหมอก็จูงมือผมเข้าไปในห้องฉีดยานะครับเสร็จก็จะมีน้องๆที่เป็น สายสนับสนุนให้เพื่อนอาจารย์ ก็มารุมเร้ากันถ่ายรูปนะช่วยกันถ่ายรูปถ่ายรูปให้กันใหญ่เลยนะ ก็ออกมาก็จะเป็นรูปรูปนี้นะอ่าก็เป็นรูปที่กำลังฉีดยาพอดีเลยนะก็คือฉีด แอสตร้าเซเนกา เข็มแรกเข้าไปนะครับก็ตื่นเต้นคุณหมอก็รู้แหละนะว่าเราเนี่ยตื่นเต้นทุกคนแหละผมว่านะถ้าไปฉีด วัคซีนก็คงจะตื่นเต้นกันหมดเลยคุณหมอก็ชวนคุยแต่ณ moment แบบนั้นนะคุณผู้ชมลองนึกดูคือหมอจะชวนคุยยังไงก็ไม่ คือมันตื่นเต้นไปแล้วอ่ะมันตื่นเต้นไปแล้วคุณหมอจะชวนคุยยังไงก็ไม่หายตื่นเต้นนะคุณหมอก็ปล่อยมุกตลกมาแต่ผมก็ตื่นเต้นคุณหมอถามยังตื่นเต้นอยู่เหรอบอกตื่นเต้นมากครับแล้วหมอก็ฉีดแล้วก็ระหว่างที่ฉีดคือหมอมือเบามากเลยนะมือเบามากเลยแล้วระหว่างที่ฉีดหมอก็บอกจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วค่ะจะเสร็จแล้วเพราะว่าก็คือเข็มหนึ่งเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาในการฉีดคือห้ามิลลิลิตรใช่ไหมครับห้าซีซีใช่ไหมครับ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตรก็ฉีดเข้าไปก็ประมาณสามสิบวิ ยี่สิบถึงสามสิบวิก็น่าจะเสร็จอะแต่ว่าในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ วินั้นเราจะรู้สึกว่ามันนานคุณหมอก็บอกจะเสร็จแล้วนะอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะจะฉีดเสร็จแล้วอะไรแบบนี้นะเออ ไม่ต้องตื่นเต้นคุณหมอก็ถามตลอดเวลาเลยตื่นเต้นไหมบอกตื่นเต้นสิครับตื่นเต้นบอกนี่จะฉีดเสร็จแล้วยังตื่นเต้นอีกเหรอ แต่มันตื่นเต้นจริงๆนะเออโอเคก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยผ่านพ้นไปก็มานั่งรออาการ สามสิบนาทีก็ไม่มีอะไรทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีสามสิบนาทีผ่านไปผมก็กลับบ้านเพราะว่าเออก็ก็ตั้งใจว่ากลับมาบ้าน นอนนอนพักผ่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะตื่นมาเคลียร์งานก็ปรากฏว่า เอ่อกลับมาบ้านกินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยสักประมาณ บ่ายโมงคือผมฉีดตอนเก้าโมงเช้าอ่ะฉีดตอนเก้าโมงเช้าเก้าโมงครึ่ง รอดูอาการไม่มีอะไรผมก็กลับบ้านสักประมาณสิบโมงกว่าๆผมก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็ กินขนม กินข้าวกินปลาอะไรต่างๆนอนพักผ่อนพอตกบ่ายเท่านั้นแหละครับบ่ายโมงโอ้โหมันง่วงมากเลยครับคุณผู้ชมคือเหมือนกับยามันเดินไปทั่วร่างแล้วหรือยังไงก็ไม่ทราบนะวัคซีนมันเดินไปทั่วร่างแล้วแล้วมันก็เริ่มทำงานของมันอย่างซื่อสัตย์เก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงวัคซีนคงเดินไปทั่วร่างแล้วแหละนะอ่า บ่ายโมง ง่วงแบบ โอ้โหเหมือนเมื่อคืนไม่ได้อดหลับอดนอนมาผมก็หลับไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะนอนนอนเล่นอยู่ตรงโซฟาชั้นล่างอ่ะแล้วผมก็หลับไปจนถึงสักประมาณบ่ายสามตื่นมาก็มีอาจารย์เพื่อนอาจารย์ที่ทำงานด้วยกันก็โทรมาเคลียร์งานกัน โทรไปหาคนนั้นคนนี้นี่คือไม่รับสายกันหมดเลยสงสัยว่าคงจะสลบกันหมดเลยเพราะว่าเอ่อไม่ไม่รู้ว่าเป็นอาการข้างเคียงของการฉีดวัคซีนหรือเปล่าที่ทำให้ง่วงนะเออก็โอเคก็ตื่นมาเคลียร์งานตั้งแต่บ่ายเย็นแต่มันก็ง่วงนะแล้วก็ไอ้ตรงที่ฉีดมันก็เริ่มตึงๆแล้วเออตกบ่ายนี่มันเริ่มตึงๆมันจะเริ่มเจ็บนิดๆแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้เจ็บมากอะไรเบอร์นั้นนะอ่าโอเค ก็ เคลียร์งานเสร็จแล้วเมื่อวานก็ไลฟ์สองไลฟ์ แล้วก็พอไลฟ์เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ง่วงมากเลยผมก็เตรียมที่จะบันทึกรายการของวันนี้ก็บอกว่ายังทำไม่เสร็จก็อาบน้ำดีกว่าอาบน้ำต้องอาบน้ำอาบน้ำอุ่นๆเลยนะอาบน้ำอุ่นๆแต่พอก่อนจะอาบน้ำก็รู้สึกหนาวๆนะเหมือนกับเอ้ยมันเข้าหน้าหนาวแล้วหรือยังไงเนี่ยพออาบน้ำอุ่นเสร็จแล้วมันก็ยังหนาวอยู่นะเออแปลกมากเลยนะเออก็ปรากฏว่าสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งก็หลับแล้วนะครับแต่ว่าตอนช่วงหลับก็คือมีอาการหนาวๆนะก็เมื่อคืนก็นอนห่มผ้าแล้วก็นี่นะผมก็ตื่นมาเมื่อเช้าผมก็นั่งเขียนรีวิวนะอ่ะเดี๋ยวดูไปเลยว่าหลังจากคืนแรกก็คืออย่างที่บอกว่าเมื่อคืนนี้สามทุ่มก็อาบน้ำแล้วนะอาบน้ำอุ่นๆเลยสบายเลยนะแล้วก็ไอ้ตรงที่ตึงๆมันพอโดนน้ำอุ่นมันก็คลายตัวหรือยังไงเนี่ยมันก็ไม่ปวดอะไรมากนะสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งผมก็หลับแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าก่อนอาบน้ำก็รู้สึกหนาวๆเหมือนกับหน้าหนาวเลยนะอาบน้ำอุ่นเสร็จก็ยังหนาวอยู่นะ แล้วก็ พอหลับไปเมื่อคืนผมไม่ได้กินยาแก้ไข้ไม่ได้อะไรเลยนะก็เตรียมยาแก้ไข้ลดไข้เอาไว้อยู่ในห้องนอนแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้กินนะก็ช่วงที่หลับไปก็ปวดแขนแล้วก็คือมันปวดบริเวณที่ฉี่ตลอดเวลาเลยอ่ะปวดมากเลยเวลานอนพลิกไปโดนปุ๊บก็สะดุ้งแล้วก็ดีดกลับทันทีเลยนะเออแล้วก็ในระหว่างกลางคืนเนี่ยก็ตื่นมาก็มีปวดปวดปวดตามกล้ามเนื้อจริงๆผมปวดตั้งแต่กลางวันแล้วแหละปวดตามกล้ามเนื้อครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนคนจะไม่สบายแต่ว่าผมก็กินเอ่อ แกงจืดอะกินแกงจืดกับข้าวสวยอะก็คือกินอาหารอ่อนๆอะกินแกงจืดแล้วก็มันก็เออมันก็มีเหงื่อออกมาแล้วมันก็ลดอาการครั่นเนื้อครั่นตัวลงไปได้หน่อยนึงนะเออแล้วก็ ก็ขึ้นมาทำงานก็มีมึนหัวหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้มากมายนิดๆเท่านั้นเองนะอ่าโอเคแล้วก็เมื่อวานก็ดื่มน้ำตลอดทั้งวันแหละดื่มน้ำตลอดทั้งวัน แล้วก็เมื่อคืนก็เลยทำให้ตื่นมาต้องลุกเข้ามาเข้าห้องน้ำอยู่สองรอบแล้วก็ในช่วงระหว่างที่ตื่นมาเข้าห้องน้ำผมก็จับตัวดูก็รู้สึกว่าตัวมันรุมๆร้อนๆตัวมันร้อนๆรุมๆเหมือนเหมือนเป็นไข้ต่ำๆแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีไข้อะไรมากมายเบอร์นั้นแล้วก็เอ่อเหมือนกับว่ามีไข้ต่ำๆปวดหัวนิดหน่อยแล้วก็คัดจมูกเออแปลกมากเลยช่วงที่นอนเนี่ยมันคัดจมูกมากเลยหายใจไม่สะดวกเลยนะเหมือนคล้ายๆคนจะเป็นหวัดแบบนั้นนะคัดจมูกแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคอแห้ง คอแห้งมากเลยคอแห้งเหมือนร้อนในอ่ะคอแห้งเหมือนคนเป็นร้อนในแบบนั้นเลยนะแล้วก็อาจจะด้วยคอแห้งก็เลยมีไอหน่อยๆแต่ที่สำคัญก็คือคัดจมูกแล้วก็ตัวนี้รุมๆนะเหมือนมีไข้ต่ำๆแต่ว่าก็ไม่ได้มีไข้มากไม่ได้คือไม่ได้ไข้เยอะแล้วก็ปวดหัวนิดๆนะเออ แล้วก็เมื่อเช้า สักประมาณหกโมงเช้าหกโมงเศษๆผมก็ตื่นนอนละตอนตื่นนี่โอ้ยง่วงมากเลยมันไม่อยากตื่นเลยอ่ะ มันเหมือนไปอดตาหลับขับตานอนมาจากไหนก็ไม่รู้ว่าเหมือนกับนั่งทำงานหามรุ่งหามค่ำแบบนั้นน่ะตื่นมาแล้วมันง่วงอ่ะมันง่วงมัน อ่อนเพลียมันเฮ้ยมันอยากนอนนะไม่อยากตื่นเลยนะแต่ว่าเนื่องจากว่าเช้านี้เดี๋ยวมีประชุมตอน เก้าโมงเช้าก็เลยอ่ะตื่นมาแล้วกันตื่นมาแล้วก็แขนก็ยังปวดตึงอยู่เลยนะแขนก็ปวดตึงแต่ก็มีอาการปวดหัวอยู่หน่อยๆแต่ก็ไม่ได้กินยา ไม่ได้กินยา ลดไข้ไม่ได้กินยาแก้ปวดไม่ได้กินยาลดน้ำมูกไม่ได้กินยาอะไรเลยไม่ได้กินยาอะไรเลยดื่มแต่น้ำดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆเพราะว่าผมเองก็ไม่แน่ใจว่า มันเป็น มันเป็นคือกินยาเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะอะไรหรือเปล่าผมก็เลยไม่เอาดีกว่าแต่ว่าก็เมื่อเช้าก็กินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแขนมันก็ยังตึงๆอยู่แล้วก็อาบน้ำอุ่นๆนี่อาบน้ำอุ่นๆเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ตรงที่แขนตึงๆเนี่ยมันก็คลายตัวลงหน่อยหนึ่งนะก็ ตอนนี้ก็รู้สึกสบายดีแล้วก็หายง่วงแล้วเพราะว่าอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยก็หายหายง่วงแล้วอ่ะนั่นก็เป็นการรีวิวทั้งหมดเลยก็ฉีดแล้วก็อาการยังปกติอยู่นะถึงตอนนี้เกือบจะยี่สิบสองชั่วโมงเออยี่สิบสี่ชั่วโมงนะตอนนี้ก็ผ่านไปเพราะว่าผมฉีดเก้าโมงเช้าตอนนี้ก็เกือบจะแปดโมงเช้าเมื่อวานเอ่อเมื่อวานเก้าโมงเช้านะครับถ้านับถึงเก้าโมงเช้าวันนี้ก็ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบสามชั่วโมงละยี่สิบสองชั่วโมงยี่สิบสามชั่วโมงเข้าไปแล้วนะก็อาการก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมท่านใดที่ มีคิวไปฉีดก็ไปฉีดก็ไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมากทีนี้หลังจากที่ ผ่านการฉีดแล้วก็ผ่านพ้นไปคืนแรกเรียบร้อยแล้วเข็มต่อไปเราไปดูกันดีกว่านะอันนี้คือเข็มแรกของผมนะครับก็คือ ฉีด แอสตร้าเซเนกา นะครับ ดูตรงนี้นะก็เป็น เอ แซด เป็น เอ แซด นะครับ แอสตร้าเซเนกา นี่นะ เอ แซด แล้วก็ วันที่ฉีดคือเมื่อวานครับสิบห้ามิถุนายนตอนเก้าโมงเช้าเข็มที่หนึ่งเขาก็จะมีบอก lot number อะไรทีนี้ผมขอเบลอตัว lot number ไปก็แล้วกัน serial number ผมขอเบลอไว้ก็แล้วกันนะโรงพยาบาลที่ฉีดก็คือโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลก็คือมาบริการนอกสถานที่ก็คือมาบริการให้ที่มหาวิทยาลัยของผมที่ผมทำงานอยู่นะครับแล้วก็อันนี้คือคือผมก็ใช้สิทธิ์เบิกหน่วยงานต้นสังกัดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกความดันของผมคือหมอบอกว่าความดันตัวล่างต้องไม่เกินถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่ไม่เกิน เก้าสิบไม่เกินร้อยหนึ่งอะไรแถวๆนี้ตัวบนต้องไม่เกินร้อยสี่สิบของผมก็เกินมาหน่อยๆนะคุณหมอก็โอเคแล้วก็ซักประวัติอะไรต่างๆก็ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงอะไรต่างๆอุณหภูมิเมื่อวาน สามสิบหกจุดสอง ผมเห็นบางคน สามสิบหกจุดสี่ นะคือตื่นเต้นด้วยเหรอผมตื่นเต้นมือก็เลยเย็นนะ สามสิบหกจุดสอง ทีหนึ่งห้าตุลาคมนู่นเลยนะอ่ะนั่นก็เป็นการรีวิวการฉีดวัคซีนโอ้ยเรารีวิวกันมาสิบหกนาทีแล้ว อ่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมในช่วงนี้ก็คือทยอยกันไปฉีดกันแล้วกันใครที่มีคิวก็ไปฉีดไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมากมันก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเราจะผ่านพ้นวิกฤตในเรื่องของโควิดไปด้วยกันนะอ่ะไลฟ์นี้เราเท่านี้ก่อนกันแล้วกันขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับจนกว่าจะได้พบกันใหม่ฮะขอบคุณและสวัสดีครับผม